มาครับมาเล่นกับแผนที่ใหม่นะแผนที่นี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ อะไรเนี่ย สำนักสงฆ์ก็ไม่ใช่ดิ หุบผาหุบเขาอะไรที่อย่างผมจำไม่ได้ว่ะผมลืมไปแล้ว ก็ดูรถกันสักเล็กน้อยนะครับเกมนี้ครับเป็นเกมแรกที่มันไม่มีอาร์ตี้เลยนะ ไม่รู้เป็นแผนที่ใหม่นะบางคนก็ยังไม่เล่นกันนะครับก็ซ้ายมือขวามือขวามีทางด้านของ Heavy Tank นะครับ1 2 3 4 คันซ้ายมี2คัน Medium Tank มีอยู่1คันแล้วก็ TD ครับซ้ายมี4ขวามี2แล้วก็ Light Tank มี2คัน1คันตามนั้นครับ เห็นเขาบอกว่าเกมนี้สีเขียวเสียเปรียบนะทีมหนึ่งเสียเปรียบนะถ้าเล่นฉากนี้นะมีคนที่ไปเล่นมาแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเสียเปรียบได้เปรียบกันอย่างไรครับนะจีจี้ คุณรัก have fun ครับ <laughs> ก็เป็นฉากหิมะนะครับดูจากลายพรางแล้วนะตอนนี้กล้องจับยีดากอนไลครับเนี่ยคุณปัญญาวันนี้ใช้ทางด้านของT29นะฮะคุณนบเล่นไทเกอร์นะคุณฟิเลนเซ่เท่ทุกกระบวนท่าครับเล่นใช้ SU 1224นะคุณซาแรงครับใช้ SU 1224เช่นกันและคุณดากอนไลก็ใช้ตระกูลด้วยกันมาถึง3คันครับผมส่วนคาริโอเป้ครับใช้ T7S นะแล้วก็มัชมิลโล่ครับ T3485นะแล้วคุณมาเชลลัวลา อะไรสักอย่างเนี่ยโทรนะ ARLV39 คุณอนิรุตเตอร์ MX M445 นะคุณแพนด้าไอครับใช้ไทเกอร์นะคุณโรดินครับใช้ด้านของไทเกอร์พีนะคุณเลสดอนใช้ T25AT คุณแบ็คบาเล่ใช้ WZ131 นะแล้วก็ คุณพิกพิกใช้ KV1S ครับคุณนิสกาใช้แมวนรกเฮลแคทนะแล้วคุณเบสบอยปาร์ตี้ครับใช้ T50 ครับนะฮะแล้วมีการเจอแล้วคุณดากอนไลเจอใครเนี่ย นี่ครับ หูฉากนี้มันเป็นฉากแปลกใหม่พิสดารนะแล้วตาคนนี้ฟิเลนเซ่ครับยิงใครเนี่ยไม่โดนครับ โอ้โห นี่มาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรนะ โอ้โหยิงไปแล้วครับคุณนบครับ1 ที 2 ที ยังไม่มีใครตายเลยนะฉากนี้เนี่ยมันเป็นฉากใหม่นะใหม่จริงๆนะผมก็ยังไม่รู้เลยมันเป็นเหมือนภูเขาอ่ะมันเป็นบล็อกแบล็กมอลเทนนะภูเขาไร้ลักครับนะ คนจ้องจะเล่นตูดกันอย่างเดียวนะมาถึงก็สอยตูดกันอย่างเดียวครับอ้อมมายิงตูดกันครับผมนะเข้าด้านหน้าเนี่ยมันเสียเปรียบนะมันเห็นกันครับ นี่ครับมาแล้วมาแล้วคันนี้นะใครเนี่ย คุณปัญญานี่สลัดคาบการใช้ T71 นะครับมาใช้ทางด้านของรถถังหนักแทนนะเป็นทางด้านของT29 ครับ ให้ตายเหอะโรบินครับคุณลิซาดอนตายไปแล้วนะคุณมาร์เชลตายไปแล้วนะ รถถังคันนี้มันขาวๆนะคุณคาริโอเป้ T71 ครับ ฉากนี้มันยังไม่รู้ว่ายังไงนะ นี่ครับ และตอนนี้ครับคุณปัญญาครับเหมือนจะเจอเป้าแล้วข้างหน้ามาคุณเจอคุณแบ็คบาเล่ครับ BZ133เราเปลี่ยนมาดูคนอื่นกันบ้างฮะ แล้วเอาคันนี้เจอแล้วคุณฟิเลนเซ่ครับเจอกับทางด้านคุณบอซากี้ฮะบอซากี้วิ่งผ่านหน้าฟิเลนเซ่แต่ว่าฟิเลนเซ่ใช้ SU 1224ครับมันยิงข้างๆไม่ได้นะมันหันป้อมปืนไม่ได้นะต้องหันตรงๆเดียวแล้วอ้อมมาเหมือนจะเอาฮะคุณบอซากี้ครับบอซากี้อ้อมมาจังหวะนี้มีเพื่อนมาช่วยอีกหนึ่งคันครับคุณปัญญามาแล้วคุณคาริโอเป้มาลุมล้อมแล้วฟิเลนเซ่เข้ามาจังหวะนี้จอๆแล้วก็ยิงโอ้โหฟิเลนเซ่ฆ่าได้หนึ่งศพครับสวยงามมากครับผมแล้วก็โดนยิงแค่จังหวะนี้ครับเหลือ58แล้วโดนยิงตูดมาครับคุณโรนิแล้วฟิเลนเซ่อ้อมมาหลังหินแล้วก็เรียบร้อยโดนใครฆ่าไปเนี่ยนะโดนคุณนิสกะนะครับนะเฮลแคทนะโอ้โหสุดยอดมากจังหวะตะกี้ครับสวยงามมากจริงๆนะและอ้อมมาจังหวะนี้ครับขึ้นมาอีก2คันแล้วเขาหน้าคุณอนุต้นเดิน 3-1 ครับโอ้โหโดนลุมล้อม 3-1 ครับให้เก่าแค่ไหนก็ไม่อยู่เลยฮะ3-1 อย่างนี้ครับผมหนักก็หนักเถอะนะรถถังหนักเจอรถถังลุม3คันก็ไม่เอาเหมือนกันครับแล้วก็ขยับหนีไปอีกแล้วนะฮะคุณกะเลียวเป้ครับอ้อมมาดักหน้าอ้อมรอบใต้สะพานมาครับทางหวะนี้แล้วข้างหน้ามีการปะทะกันอีกแล้วนะกำลังจะช่วยเพื่อนครับตรงนี้คุณปัญญาโผล่แหลมขึ้นมาข้างหน้าเจอ2คัน3คันมีคณะอนุต้นมีพิก RTA นะครับ สองคนนี้มาจาก clan เดียวกันนะครับซึ่งคนนี้ก็มาจาก clan เดียวกันเช่นเดียวกันขึ้นไม่ได้นะจังหวะจะขึ้นไปเนี่ยเจอเขาดักอยู่2คันนะคุณพิกพิกครับวันนี้คุณพิกพิกสลัดคาบสาวอาร์ตี้ครับมาเล่นทางด้านของรถถังหนักแทนนะ นี่ครับ คุณปัญญาอะไรมีกำลังเสริมมาเป็นคุณนิสกะ001นะครับจากแคลนอีเดลครับ เนี่ยคุณปัญญาอ้อมมาแล้วก็ยิงไปหนึ่งทีครับ ยังไงฮะเกมนี้เหลือ5 นาทีครับจะขึ้นได้ไหมจังหวะขึ้นเนี่ยมันเป็นเนินไงครับเกมฉากนี้นะมันเป็นเหมือนเป็นเนินนะมันขึ้นกันลำบากครับ แล้วเนี่ยเหมือนจะปิ้นขึ้นมาตรงเนินเขาแล้วโดนยิงไปหนึ่งทีครับ หายไปแล้ว อ้าวรถโผล่มาแล้วนี่ฮะเจอแล้วคุณปัญญาจะวิ่งชนเลยไหมครับหรือจะยิงข้างหน้าเจอด้านไทเกอร์ฮะแล้วยิงไม่เข้าครับจังหวะตะกี้นะ มันยิงไปไม่เข้าเจอฮูดด้านหน้าพอดีฮะข้างหน้าเกาะมันหนาครับแล้วจะบวกไหมฮะหรือจะยังไงครับรอจังหวะนี้จอแล้วป้อมปืนมาแล้วคุณโรอินก็หงายป้อมปืนรอเลยเช่นกันครับมันลงมานี่มีซ้ำกันแน่นอนนะ นี่ครับลงมานี่ซัดกันแน่นอนแล้วมีคุณนบครับนบ98 EP อ้อมมาด้านข้างครับแล้วก็ยิงไปจังหวะนี้นะ เนี่ยลงมาแล้วลงมาแล้วแต่ข้างหน้ามันมีทั้งบ้านบ้านครับ เอาลงไปครับลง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  อุ้ย บอกว่าเจ็บครับ เนี่ยครับอยู่ข้างบนก็ยิงเอายิงเอาคุณปัญญานะฮะ คุณโลอินมาบวกข้างหน้าแล้วเนี่ยบวกกับคุณนบครับเนี่ยบวกกับคันนี้นะฮะ นี่ครับบวกกันตัวตัวแต่ข้างบนมีเพื่อนอยู่หนึ่งคันนี่สองคันแล้วโอ้โหเข้าไปเรียบร้อยเหลือคุณปัญญากับคุณนิสกาครับตอนนี้เนี่ยเหลือ6 5-2ครับ5-2ครับ แล้วเนี่ยคุณนิสกาโดนลุมครับแล้วก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือคุณไทเกอร์เอ้ยคุณปัญญานะใช้ไทเกอร์อยู่ไหนก็ไม่รู้นะคันเดียวครับกับไอ้ฝั่งนี้นะเหลือกันอยู่กี่คันเนี่ย1 2 3 4คันครับโอ้โห อย่างโหดครับนะ แล้วก็แน่นอนว่าแคปครับเน้นชัวร์ครับเนี่ยรอยกระสุนมันยังอยู่เลยครับ นะเห็นกันเห็นเลย เนี่ยครับแคปแล้ว ก็แน่นอนว่าชัยชนะมันจะตกเป็นของอ้าวแล้วโผล่มาแล้วฮะคุณปัญญาครับ คุณเบนด้าไอครับโผล่มาแล้วครับ แล้วคุณปัญญารออยู่ครับอยู่เห็นแล้วเห็นแล้วปัญญากับเบนด้าไอเจอแล้วครับแล้วกำลังจะยิงครับมาแล้วฮะแล้วมีคนวิ่งไปหนึ่งคันนี่ใครไทเกอร์พีคันนี้นะคุณนบครับโอ้โหเข้ามาจ่อๆเลยฮะ เอาไงครับ แล้วก็หมดเวลาครับโอ้โหเสมอกันไปนะตะกี้ครับ เสมอไปนะ